ฝากน้องอีฟกัน
เดี๋ยวถือกล้องให้หน่อยพี่เต้จะไลฟ์สดไปด้วยในการประชุม
อ่ะ อ่ะโอเค สบายสบาย ก็
เริ่มยัง
เดี๋ยวกัน
เอากล้อง
หลัง
โอเค ไปไปใกล้ๆเขา
เริ่มแล้วเหรอ
ค่ะก็จะเริ่มการประ
ตรงนี้ผมน่าจะพูดมาอยู่คนเดียวนะ
ประชุม
ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดถอดหน้ากากก่อนละกันเพราะว่าห่างกันสามเมตรนะฮะเพราะว่าเวลาพูดไปเนี่ยมันหายใจไม่ค่อยออกนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ห้ามเกินเกินประมาณยี่สิบนาที
สาขาพรรคภาคใต้นะคะ
เพราะมิฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจนะครับก็กราบสวัสดีสมาชิกพรรคไทยศรีวิไลย์แล้วก็โดยเฉพาะชาวชุมพร ทุกคนอีกครั้งนะครับก็ต้องขอ ขอยินดีทุกคนนะฮะที่เข้ามาอยู่รั้วรั้วไทยศรีวิไลย์ทุกคนนะฮะ ครับ แล้วก็ ผมว่าพี่น้องชาวชุมพรน่าจะรู้จักผมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าผมมีภรรยา เข้าปีที่สามแล้วเริ่มเก่าแล้ว เริ่มเก่าแล้วก็เริ่มเก่าเกมแล้วนะครับ แล้วก็เดิมทีเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่าจะได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะฮะแต่ผมก็ภูมิใจนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย พรรคเราเนี่ยส่งไปประมาณสองร้อยยี่สิบเขตนะฮะ แล้วก็มีคนหาเสียงจริงๆประมาณสักสามสิบคนนะครับนอกนั้นนอนอยู่บ้านหมดครับ นอนอยู่บ้านหมดเพราะว่าพรรคเราไม่ได้มีเงินที่จะไปซื้อเสียง เหมือนพรรคอื่นๆเพราะว่าครั้งที่แล้วลงทั้งหมดเจ็ดสิบแปดพรรค มีพรรคที่ซื้อเสียงอยู่ประมาณ สี่ห้า พรรคผมไม่ต้องพูดชื่อเนาะ ไม่ต้องพูดชื่อ เราก็หาเสียงด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมาโดยตลอดคือเราหาเสียงทางผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะครับเพราะว่าไลฟ์สดหรือ Facebook เนี่ยมันใช้คล่องๆเมื่อประมาณปีหกหนึ่ง หกสอง ครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ใช้เงินทั้งพรรครวมกันไม่เกินสิบล้านนะครับไม่เกินสิบล้าน หมายถึงว่าสองร้อยยี่สิบเขตนะ แล้วก็มีประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบเขตนอนอยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่ามีคนหาเสียงอยู่ประมาณไม่กี่คนแต่สุดท้ายเราก็ได้คะแนนมาประมาณ เท่าที่ทราบนะแต่ความจริงมันน่าจะมากกว่านั้นนะนะเท่าที่ทราบประมาณ หกหมื่น กว่า หกหมื่นห้าร้อย กว่าคะแนน สองร้อยยี่สิบเขตแต่ถ้าเราส่งครบครั้งที่แล้วอ่ะถ้าเรามีเงินเพิ่มอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะเราก็ได้จะได้สสสองคนด้วยกัน แต่ซึ่งซึ่งถือว่าพรรคไทยศรีวิไลย์เป็นพรรคที่ได้สสมาด้วยความซื่อสัตย์และสุจริตก็หมายความว่าประชาชนเลือกผู้แทนของเขาเพื่อมาใช้งาน แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่าง คนที่เลือกกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับคนในเขตก็ยังเหมือนเดิมก็หมายความว่าเขามีเรื่องทุกข์ร้อนอะไร มีปัญหาอะไรเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือโดยตลอดเราไม่ใช่มาเฉพาะ วันที่จะเลือกตั้งแล้วก็เอาเงินมาจ้างเขาให้มาเลือกเราอันนั้นไม่ใช่ว่าไม่ไม่เรียกว่าผู้แทนราษฎร นะฮะในชวนยังเคยบอกเลยบอกว่าพวกนั้นไปอวดก็อวดโจรได้เท่านั้นแต่อวดอวดคนดีไม่ได้นะครับเพราะผมก็ยังยังยังตั้งปฏิญาณตนไว้ไว้ว่าปีหกปีหกห้าเนี่ยปีหน้าเนี่ยเลือกตั้งเนี่ย พรรคไทยศรีวิไลย์ก็จะหาเสียงตามวิธีปกติ นะครับก็หมายความว่าไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงโดยเด็ดขาดแล้วก็ไม่มีการจ้างประชาชนมาเลือก เราได้คะแนนเท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วเราก็ทำงานตามศักยภาพของเราเพราะว่าเราไม่ได้ตั้ง ไม่ได้ตั้งใจเข้าไปโกง ประเทศโกงบ้านโกงเมืองณปัจจุบันเนี่ยประเทศเรามันเสียหายมาก พลเอกประยุทธ์เข้ามาปีหกสองเนี่ยมีหนี้อยู่ประมาณ หกจุดเจ็ด ล้านล้านตอนนี้ปาไปแล้ว เก้าจุดสี่ ล้านล้าน เก้าจุดสี่ นะ หนี้ประชาชนเดิมทีมีสิบสองล้านล้านตอนนี้ สิบสี่จุดห้า ไปแล้ว นี้เดือนหน้าเดือนนี้จะกู้เพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน แต่กู้ไปไม่รู้ว่าเมื่อกู้เสร็จแล้วเนี่ยใช่ว่ารัฐบาลจะมีเงินนะรัฐบาลจะต้องเอาพรกเงินกู้เสร็จไปให้ธนาคารประเทศไทยออกพันธบัตรเงินกู้ แล้วก็ให้ประชาชนที่มีเงินฝากอยู่ในแบงก์เนี่ยเอามาซื้อพันธบัตร แล้วพี่น้องคิดว่าเขาจะมีเงินซื้อหรือเปล่า มันแย่กันหมดแล้วนะฮะมันแย่กันหมดแล้ว แล้วก็มิฉะนั้นจะมีเจ้าสัวคนหนึ่งเหรอครับบอกว่าณตอนนี้ ไม่ไหวแล้วจะเสนอผ่านไปยังผู้มีอำนาจในรัฐบาลบอกว่าถ้ายังไงให้แก้พรบที่ดิน การถือครองที่ดินคือหมายความว่าต่างชาติสามารถเข้ามาซื้อที่ดินในประเทศไทยได้ ซึ่งก็มีคนคัดค้านจำนวนมากเพราะว่าณตอนนี้เราไม่มีรายได้เพราะว่าการท่องเที่ยวเราหายไปประมาณ ปีหนึ่งทั้งในประเทศต่างประเทศหายไปประมาณ สามจุดศูนย์ ล้านล้าน หายมาสองปีรวดร่วมสองปีแล้ว ภาษีต่อปีก็ประมาณ ห้าแสนล้านพี่น้องประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมย่าตอนนี้ ไม่ใช่เดือดร้อนธรรมดานะ คือตอนนี้จะกินกันตายอยู่แล้ว ราคายางเนี่ย แม้จะมีการประกันราคายางอยู่ที่หกสิบบาทป่ะหรือห้าสิบเจ็ดบาทผมจำไม่ได้ ห้าสิบเจ็ดใช่ป่ะ มันก็ยังไม่พอเพราะว่ามันแค่พออยู่ ไม่รู้ว่าพอพอที่จะจ่ายดอกเบี้ยธกสหรือเปล่า แต่ถ้าจะให้ดีมันต้องประมาณแปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทมันถึงจะอยู่ได้ส่วนปาล์มโอเคราคาดีแต่ไม่มีปาล์ม นะ แต่ช่วงพอราคาพอราคาดีเสร็จปุ๊บปาล์มปาล์มมาเลเซียเข้ามาแล้วไม่รู้เอาใครเอาเข้ามานะครับเพิ่นผมเป็นกรรมาธิการปาล์มอยู่ก็พอทราบว่ามันมีการนำเข้ามานะครับเพราะฉะนั้น ด้านเกษตรกรรมของพี่น้องชาวใต้ไม่ว่าจะเป็นชุมพร ชุมพรสุราษฎร์ประมาณนี้ก็จะมียางกับปาล์ม ถ้าสุราษฎร์ก็จะมี การเขาเรียกว่าอะไรการเกษตรด้านประมงประมงเลี้ยงหอยนั่นก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือพรรคไทยศรีวิไลย์เนี่ยรู้ว่าต้นทุนการผลิตของพี่น้องชาวสวนยางสวนปาล์มหลักๆก็มาจากน้ำมัน น้ำมันก็มาจากค่าครองชีพค่าแรงงานขั้นต่ำ ค่าแรงงานขั้นต่ำ มันสูงขึ้นเป็นสองร้อยห้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเนี่ย ไอ้ที่มันขึ้นเพราะว่าน้ำมันมันขึ้น ตอนนี้ที่เดือดร้อนมากๆคือราคาน้ำมัน เราก็โดยเฉพาะน้ำมันดีเซล วันหนึ่งเราใช้น้ำมันดีเซลกับเบนซินประมาณน่าจะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบล้าน ลิตรนะต่อวัน ก็เป็นดีเซลอยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่ง นะครับ ภาษีของมันเนี่ยที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็ลิตรละสิบบาทรวมทุกอย่างแล้ว แล้วตอนนี้รัฐบาลเองก็ไม่กล้าลดภาษีน้ำมันเพราะว่ามันเป็นรายได้หลัก ของประเทศ ซึ่งณปัจจุบันประเทศมีรายจ่ายอยู่ประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านแต่มีรายรับอยู่ประมาณ สองจุดหนึ่ง ติดลบปีละ หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้าน ไม่รวมเงินกู้เพิ่มนะ อันนี้คือความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดินของลุงตู่นะครับ ผมคงไม่ต้องไปว่าแกหรอกเพราะว่าทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมเห็นป้ายขึ้นป้ายของพี่ยงยุทธเนี่ยก็บอกแล้วไงว่าคอนเซปต์เราใครอยู่ข้ามใครอยู่ตรงข้ามลุงตู่ก็คือพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นผมดูแล้วเนี่ยลุงตู่ยังไงแกก็แก้ปัญหาไม่ได้ พอผักชีแพงแกก็ให้ทหารไปปลูกผักชี พอกว่าทหารจะปลูกเสร็จผักชีก็ล้นตลาดแล้วตอนนั้นนะ ถูกไหมถ้าทุกค่ายทหารกำลังพลมีสองแสนกว่านายปลูกผักชีกันหมดเนี่ย ผักชีมันจะล้นตลาดไหมมันก็ล้น แล้วกว่ามันจะมันจะมันมันจะมันกว่าจะปลูกกว่าจะเก็บเกี่ยวได้เนี่ย มันก็ไม่ทันใช่ป่ะอันนี้ความคิดของลุงตู่ ลุงตู่บอกว่ายางมันราคาตกต่ำ นะครับไม่อยากให้ประกันราคายางก็บอกให้โค่นยางทิ้ง ปาล์มราคาตกต่ำก็ให้ตัดปาล์มทิ้งให้เผาปาล์มทิ้งคือมันไม่ได้ไง คือการที่ไปเป็นผู้บริหารประเทศเนี่ยมันจะต้องมันต้องคิดให้รอบด้านเราก็ต้องหาทางออกให้กับประชาชนไม่ใช่ว่าประชาชนก็ประกอบอาชีพปลูกยางอยู่ปลูกปาล์มอยู่ให้เขาไปโค่น เราต้องหาตลาดเพิ่ม ต้องหาตลาดเพิ่มให้เขาความจริงตลาดไม่ต้องหาเพิ่ม เรื่องยางเนี่ยอย่าลืมนะว่าเรามีรถยนต์และรถจักรยานยนต์เนี่ยน่าจะเป็นร้อยล้านคันนะใช้ยางทุกวันแล้วทำไมยางมันแพงอ่ะ เพราะว่าเราไปเอาเปรียบกัน วิธีการคือเอาง่ายๆเนี่ยแค่เราไม่รับเงินใต้โต๊ะ ของบริษัทที่ไปจัดการเรื่องยางเนี่ย ยางของพี่น้องประชาชนก็ราคาดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้เงินรัฐมาผลักดันราคายาง ปาล์มจะราคาดีขึ้นถ้าเราไม่ไปรับเงินโรงงาน ผลิตน้ำมันปาล์ม นะครับเราอ้อยจะราคาดีขึ้นถ้าเราไม่ไปรับเงินใต้โต๊ะของโรงงานน้ำตาล ถ้าโรงงานอ้อยไอโรงงานน้ำตาลมันเจ๊งจริงเนี่ยมันจะมันจะขอเพิ่มมาสิบโรงเป็นหกสิบโรงเหรอ ถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็แค่นักการเมืองของเราไม่โกง ทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะฮะคอนเซ็ปต์ของพรรคเราก็คือง่ายๆคือ ลดภาษีน้ำมันนะครับ ลดภาษีน้ำมันแล้วก็ตอนนี้ทางนโยบายพรรคก็ตอนนี้ผม เสนอตั้งกรรมาธิการ คาสิโน คาสิโนขึ้นมาเพราะว่า คาสิโนเป็นรายได้หลักของประเทศสิงคโปร์อย่างหนึ่งเหมือนกันลาสเวกัสอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพียงแต่ว่าในประเทศเราเนี่ยมันมีเปิดบ่อนอยู่แล้วไม่รู้ชุมพรน่าจะมีบ่อนนะสองโต๊ะสามโต๊ะสี่โต๊ะแต่ไม่รู้ว่าที่ไหนบ้างนะเขาเรียกว่าบ่อนวิ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีภาษีนอกระบบอยู่ประมาณ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น ล้าน เก้าหมื่น ล้านต่อปีแต่ตกอยู่กับเจ้าที่ของรัฐก็คือโดยเฉพาะตำรวจ ผู้ว่านายอำเภอเจ้าที่ปกครอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำจากนอกระบบให้เป็นในระบบ แต่เราไม่ต้องการหาเงินกับพี่น้องประชาชนชาวไทยเราต้องการหาเงินกับชาวต่างชาติ แล้วเราก็คิดว่าอีกประมาณสักปีหนึ่งเนี่ย สถานการณ์โควิดน่าจะดีขึ้น เมื่อสถานการณ์โควิดดีขึ้นเพราะเดิมทีเรามีนักท่องเที่ยวประมาณปีละสี่สิบล้านคน ถ้ามันดีขึ้นผมเชื่อว่ามันจะถึงหกสิบล้านคน ถ้าเขามาเที่ยวธรรมชาติ มาเที่ยววัฒนธรรม แล้วเราก็ย่อมต้องอย่าตอแหลเพราะเขามาเที่ยวโสเภณีที่ประเทศไทยถูกไหม มาเที่ยวผู้หญิง แล้วก็มาเล่นถูกไหมมากินเที่ยวมาเล่นถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บภาษีให้มันถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ย จะสามารถจัดเก็บภาษีให้กับพี่น้องประชาชนได้แต่เราเน้นรายได้จากต่างชาติ เอาง่ายๆเนี่ยนักท่องเที่ยวมีหกสิบล้านคนคนละ สามหมื่น เท่าไหร่ละสาม หกสิบแปด ก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านโดยส่วนใหญ่ที่เขาเข้าบ่อนกันเสียใช่ป่ะ ส่วนใหญ่จะเสียร้อยละแปดสิบ เสีย ได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษีเนี่ยน่าจะอยู่ไม่น้อยไม่น่าจะน้อยกว่า แปดแสน ถึง เก้าแสน ล้านต่อปี เราจะเอาเงินตัวเนี้ยมาลดภาษีน้ำมันปีละประมาณ สี่แสน ล้านได้ เงินที่เหลือก็เอาไปใช้หนี้ส่วนหนึ่งถูกไหมใช้หนี้เก่าส่วนหนึ่ง แล้วมาทำให้งบประมาณประเทศไทยมันเข้าสู่ใกล้สมดุล ใกล้สมดุลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันยังมีสวัสดิการค่าครองชีพที่เป็นนโยบายพรรคอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำให้ได้ พี่น้องประชาชนที่ไม่ได้เป็นแบบพี่ยงยุทธอย่างเงี้ยมีเงินเกษียณ แต่พี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรไม่มีเงินเกษียณนะ ไม่มีเงินเกษียณแล้วไม่มีใครดูแลอายุหกสิบปีก็ได้หกสิบ หกร้อยบาทเจ็ดสิบปีได้เจ็ดร้อย แปดร้อยใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเอาเงินภาษีบาปหรือเรียกภาษีคาสิโนเนี่ยมาดูแลพี่น้องประชาชนสิบสองล้านคนสิบสามล้านคนที่เป็นคนแก่เนี่ย มาดูแลเขาเดือนละ สามพัน เนี่ยก็ใช้ประมาณปีละประมาณ สามสี่ แสนล้านเนี่ยเราก็ดูแลเขาได้ใช่ป่ะ อย่างน้อยก็เป็นสวัสดิการขั้นพื้นฐานให้กับพี่น้องประชาชนให้เหมือนต่างประเทศให้ได้ นะครับ แล้วก็ในการขยับที่จะทำให้ประเทศไทยเรามีรายได้เพิ่มขึ้น อีกทางหนึ่งเหมือนกันก็คือประเทศเรามีพื้นที่เกษตรกรรมเยอะ แต่พื้นที่ที่ทำเกษตรกรรมได้แค่เก้าสิบล้านไร่เท่านั้นเองหายไปหกสิบล้าน ทำไมหายเพราะน้ำไม่พอ น้ำไม่พอความจริงน้ำเราพอ แต่เผอิญว่าน้ำที่เราเก็บกักไว้ในเขื่อนมันได้แค่ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรแค่นั้นเอง แต่มันยังมีพื้นที่ที่ตกเหนือเขื่อนฝนตกเหนือเขื่อนฝนตกในบนภูเขาเนี่ยอีกประมาณ สองแสน ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งเราพอฝนตกทีหนึ่งก็น้ำท่วมทีหนึ่งนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางพวกนี้น้ำท่วมแล้วเราก็ปล่อยไหลลงทะเลหมดเราก็จะทำโครงการอีกโครงการเขาเรียกว่าโครงการในการสร้างขุดคลองรอบเขา แล้วก็สร้างคลองผันน้ำคล้ายๆเหมือนหนองใหญ่ หนองใหญ่ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสร้างให้ชาวชุมพรน้ำไม่ท่วม แต่เราจะทำมากกว่านั้นหมายความว่าในทุกอำเภอเนี่ยเราจะสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ประมาณสี่ร้อยล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งเป็นพื้นที่ของรัฐเนี่ย เอาไว้ยามเมื่อฝนมันตกชุกตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงตุลาพฤศจิกาเนี่ย พอฝนตกชุกเนี่ยต้นน้ำก็คือบนภูเขา น้ำก็ไหลจากภูเขามาก็ไหลผ่านคลองรอบเขาแล้วผ่านเข้าสู่อ่างเก็บน้ำที่เราเก็บไว้ใกล้ๆ ทุกๆอำเภอเพราะต้องอย่าลืมว่าฝนจะไม่ตกตั้งแต่ธันวาจนถึงประมาณมิถุนา เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยจะทำนาได้แค่นาปีอย่างเดียวนาปังอ่ะทำไม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่มีน้ำนะครับถ้าเราสามารถมีน้ำมาดูแลพี่น้องเกษตรกรได้เราก็จะเพิ่มศักยภาพพี่น้องเกษตรกรได้อีกประมาณหกสิบล้านไร่ ซึ่งยังไม่พอยังมีสปก.ยังมีที่ดินของราชพัสดุที่ปล่อยไว้รกร้างอีกเราจะขยายพื้นที่เกษตรกรรม ได้อีกแล้วสามารถส่งออก เพราะต้องอย่าลืมว่าไม่ว่าจะเป็นข้าวยางมันปาล์มสมมุติถ้าเราทำเหลือเนี่ยเราส่งออกได้หมดแปรรูปได้หมดเพียงแต่ว่าแค่เราไม่คอร์รัปชันเนี่ย ประเทศเราก็จะดีขึ้นนะฮ เพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์ของพรรคไทยศรีวิไลย์คือล้างหนี้เก่านะครับล้างหนี้เก่าแล้วหาเงินมาสร้างสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชนแล้วแก้ปัญหาทุกๆอย่างที่รัฐบาลทุกๆรัฐบาลทำเอาไว้ให้มันเหลือน้อยที่สุดเบาบางที่สุดเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยมีรอยยิ้มให้ประเทศไทยประชาชนไทยมีความชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นี่คือนี่คือเป้าหมายของของของพรรคไทยศรีวิไลย์ แล้วก็ พรรคไทยศรีวิไลย์ปีหน้าเนี่ยเราตั้งใจว่าจะส่งผู้สมัครให้ได้ครบสี่ร้อยเขตเต็มๆเลย แล้วพรรคเราเนี่ย ไม่ซื้อเสียงนะครับ แต่ถ้าใครซื้อเสียงคนอื่นซื้อเสียงเราก็จับจับซะนะครับจับจับส่ง เห็นที่นครสวรรค์มาโดนไปแล้วหนึ่งหนึ่งคนนะฮะสสนครสวรรค์โดนไปแล้วหนึ่งคนช่วยหาเสียงอบตนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ก็สิ่งที่ที่หวังไว้ก็คือพรรคเราคือทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ในส่วนของจังหวัดชุมพรเนี่ยสามเขตตรงนี้ก็จะเป็น center พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนเรื่อง เรื่องอะไรบ้างทุกเรื่องนะครับอย่างเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยถามว่าเราเข้าไปเราจะยกเลิกไหมเราต้องตอบว่าช่วงแรกเรายังยกเลิกไม่ได้เพราะพี่น้องประชาชนยังเดือดร้อนอยู่แต่เราจะเปลี่ยนจากเงินที่โอนเข้าบัญชีแล้วไปตามร้านค้าธงฟ้าประชารัฐพวกนี้เราจะไม่เอาเปลี่ยนใหม่เป็นเงินสดทั้งหมด เปลี่ยนเป็นเงินสดเพราะเราขี้เกียจที่จะเวียนไปให้เจ้าสัว นะฮะไม่ต้องการเวียนไปให้เจ้าสัวค้าปลีกให้พี่น้องประชาชนสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ นะครับ แต่ถ้าเมื่อใดแล้วเศรษฐกิจเราดีขึ้น พี่น้องประชาชนลืมตาอ้าปากได้ทุกอาสาขาอาชีพโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเรียกว่าบัตรคนจนเราจะยกเลิกเพราะเราไม่ต้องการให้ใครมาตาหน้าว่าเราเป็นคนจน นะครับถ้าเราอยู่ดีมีสุขแล้วไม่เราไม่จำเป็น สถานการณ์เศรษฐกิจผมก็ไม่ชอบนะการเป็นสสเรามานั่งแจกข้าวเนี่ยแปลว่า ประเทศไทยมันแย่มาก บริหารประเทศอย่างไรให้คนต่อแถวกันแบบสุดลูกหูลูกตาเรามารับข้าวแจก มันไม่ work แสดงว่าผู้บริหารประเทศช่วยมากทำประชาชนเดือดร้อนขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็จะทำเต็มที่ร่วมกับผู้สมัครสส ทั้งสี่ร้อยเขตแล้วก็หนึ่งร้อยบัญชีรายชื่อ รวมทั้งประธานสาขาพรรคตัวแทนจังหวัดต่างๆนะครับก็ขอให้เราร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเราทำเต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วผมเชื่อว่า ถ้าเราได้นักการเมืองที่ดีสังคมมันจะดีเมื่อสังคมดีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนจะดีขึ้น แล้วชีวิตของสสก็ดีขึ้นด้วยถ้าสสทำธุรกิจแล้วประชาชนยังอดอยากปากแห้งแบบนี้ มันก็ไม่ดีถูกป่ะ เราชอบไหมที่แบบในแต่ละจังหวัดมีบ้านใหญ่อยู่บ้านหนึ่งบ้านสสบ้านผู้ว่าแต่บ้านประชาชนเนี่ยไม่มีบ้านจะอยู่ เราก็คงไม่ชอบนะทุกคนมันต้องดีไปพร้อมๆกันต้องดีไปพร้อมๆกันนะครับถ้าเป็นแบบนั้นจังหวัดไหนเป็นแบบนั้นแสดงว่าจังหวัดนั้นคอร์รัปชันเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันคอร์รัปชันน้อยๆน้อยๆแล้วทำให้สถานะความเป็นอยู่ของทั้งประชาชนพ่อค้าข้าราชการนักการเมืองอยู่ในระดับเดียวกัน นะฮะในระดับเดียวกันนี่คือสิ่งที่พรรคไทยศรีวิไลย์ หวังไว้ แล้วก็ผมก็จะทำให้สำเร็จก็ขอให้พี่น้องประชาชนแล้วก็สมาชิกช่วยกันเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ถ้ายังไงเขตหนึ่งก็ต้องฝากพี่ยงยุทธด้วยนะครับให้ไปบอกต่อ เราไม่มีอะไรจะให้พี่น้องประชาชนมีแต่แรงกายแรงใจความสามารถเท่านั้นส่วนเงินทองที่เราจะเอาไปให้เนี่ยคงไม่มีมีอย่างเดียวคือถ้าเราไปรับเงินเขาเราก็ใช้เขาใช้เขาทำงานไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราไม่รับเงินเขาเนี่ยสสคนนี้ได้มาโดยสุจริตเขาต้องทำงานให้เราอย่างหามรุ่งหามค่ำเลยในทุกๆเรื่องนะครับ นี่คือสิ่งที่ ผมหวังไว้แล้วก็ผู้สมัครก็หวังไว้เหมือนกันก็ขอให้พี่ยงยุทธ ตั้งใจลงพื้นที่นำปัญหาของพี่น้องประชาชนพี่ยงยุทธแล้วก็พี่อภิโรจน์เป็นประธานสาขาก็รับทุกเรื่องในจังหวัดชุมพรแล้วผมก็พร้อมที่จะแก้ไขให้ พี่น้องชาวจังหวัดชุมพรทุกๆเรื่องใครไม่แก้ผมแก้แล้วก็พวกเราก็มาช่วยกันแก้ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองครับก็ ก็ขอบคุณครับเบื้องต้น ท่านเลขาธิการพรรคหรือท่านรองเลขามีอะไรจะพูดกับพี่น้องประชาชนไหม
ก็สวัสดีครับ
ผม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 วางไมค์ละผมคุยจบละ เราค่อยถ่ายรูปร่วมกัน
ก็กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านสมาชิก พรรคไทยศรีวิไลย์ สาขาจังหวัดชุมพรทุกท่าน วันนี้ก็ดีใจนะครับ ที่พวกเราพี่น้องชาวชุมพรได้มาช่วยกัน วันนี้พรรคไทยศรีวิไลย์ปักหมุดปักธงลงตรงนี้แล้ว ที่สาขาชุมพร มีท่านอภิโรจน์ เป็นหัวหน้าสาขาพรรค พร้อมที่จะรับฟังปัญหาทุกเรื่อง จากสมาชิกของเราจากประชาชนในพื้นที่ ชุมพรของเรา และยังมีว่าที่สสของเราก็คือพี่ยงยุทธ ซึ่งก็จะช่วยกัน ส่งต่อมายังที่ทางพรรคโดยท่านสสเต้มงคลกิตติ์ เราจะช่วยกันแก้ไขปัญหาทุกเรื่อง ที่มันหมักหมมกันไว้นานสร้างความลำบากให้กับประชาชนอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ทุกท่านอาจจะได้รับเงินจากรัฐบาล สามพัน บ้าง ห้าพัน บ้าง ใช่ไหมครับ ใครได้บ้างแล้วครับ ผมว่าก็เยอะนะครับ ที่รัฐบาลเขาแจกแจกกัน ดีครับ แล้วเดี๋ยวรัฐบาลก็จะให้อีกครับ คนละแสนเจ็ด แต่ไม่ใช่เงินที่ให้ท่านนะครับ ให้หนี้ เมื่อกี้สสเต้พูดแล้วนะครับ สิบสองล้านล้าน นะครับ นี่คือเงินที่เราจะต้องไปชดใช้หนี้กัน ใครใช้ครับ รัฐบาล รัฐบาลเงินจากไหนครับ พวกเรา เพราะฉะนั้นท่านได้ สามพัน ห้าพัน ไปแล้ว แต่เขาจะเอาหนี้มาให้ท่านแสนเจ็ด ผมถามว่ามันต่างกันเยอะแยะอย่างเงี้ย ไอ้เงินนั้นมันหายไปไหน หายไปไหนครับ พวกเราได้ไหม เคยได้อย่างนั้นไหม อย่าว่าแต่แสนเลย เป็นหมื่นยังไม่เคยแจกให้เราเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ในเร็ววันนี้ ณ วันนี้นะครับ นับไปเลย อาจจะมากกว่าที่ผมพูดด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นถ้าหากเราไม่ช่วยกันแก้ไขแล้ว ไม่ว่าท่าน ไม่ว่าพวกเราทุกคน หรือแม้กระทั่งลูกหลานต่อไปในวันข้างหน้า เกิดออกมาปุ๊บ ก็มีหนี้ปั๊บ เพราะฉะนั้นรัฐบาลที่ผ่านมาเหลวแหลก และทุกวันนี้ก็ยังเหลวแหลกอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากเราปล่อยให้อยู่อย่างนี้ เราเดือดร้อนแน่ เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันนะครับ ผมก็อยากจะฟังเสียงของชาวชุมพรนะครับ ว่า